เป็นสัตว์เลี้ยงที่พี่มาแล้วชอบเอาไปให้เราเบิ่งแหน่
ตัวนี้เด้อเก่งยาวมากไกลไอ้เด้อ
คืออะไรนะ
แมงบุ้งครับ
ยันแมงบุ้ง
Run.
เอาเรามีรถเข็นอยู่
ลืมบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่เป็นวันที่สองเนาะของทริปนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
นายูงน้ำโสม
อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมนะครับ นี่ก็ กำลังจะเตรียมตัวขน สัมภาระลงไป
ของเขาน้อยค่ะแม่ เราจะหุงหุงข้าวนึ่งไหมวันนี้
จะเปื้อนเสื้อไหม
เพื่อนอะไรนะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยาก
ขึ้นอยู่กับหัวหน้าเลยหัวหน้าแก๊ง
แต่ว่าสถานที่ก็เอื้ออำนวยมากกว่าเมื่อวาน
หัวหน้าแก๊งว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
แล้วก็ มีเวลาหลายกว่าเมื่อวาน
เอออันนี้จริง เอาละครับ เดี๋ยวเรา ขนของสร้างค่ายกันนะฮะวันนี้ มาพักผ่อนที่อุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมนะครับ ก็ อุทยานแห่งชาติแห่งใหม่เนาะเพิ่งประกาศ ไม่นานมานี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม อันนี้ เราอยู่ที่ ที่ทำการอุทยานนะครับ เดี๋ยวเรา ถอยรถไปขนของไปตรงลานกลางเต็นท์กันนะฮะ และก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขนอีกแล้วครับ ขนขึ้นแล้วก็ขนลง
มีขนมมาฝากทุกคนค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
คนละห่อ ปั่นไปยาใจ
ห้องท้องนะครับ เดี๋ยวกางเต็นท์ช่วยเก่งก่อนครับ
นี่กินอันนี้ก่อนแล้วค่อยไป เป็นสัตว์เลี้ยงที่พี่มาแล้วชอบเอาไปให้เราเบิ่งแหน่
นี่ มึงอย่ามาเต้นกูนะ
ย่านอยู่คือกันล่ะ
ตัวนี้เด้อเก่งยาวมากไกลไอ้เด้อ
คืออะไรนะมา
แมงบุ้งครับ
ยันแมงบุ้ง
Run.
บ่เด้ บ่ย่าน บ่ย่านเอาไปทั้งที่ เอาไปทั้งที่ เลยเด้อ ฉันบอกบ่ฟังนะ
โอ้
เอาบ่งมาใส่เลย
โหอยู่
ลมสร้างได้เด้
ทางลมเลยเด้ แต่ว่าออกเลยเด้ ยีแตกเลยเด้ถือมาบนนี่ และต่อไปคือการเดินป่า เทือกเขาสูงกว่า หกพัน เมตรนะฮะ การเตรียมตัวความพร้อมของ การเดินทางไกลของลูกเสือหมู่ สิงขอนนะ
เอาลางาน
ครับผม นักเรียน ทำไมหลวงพ่อเอาบัตรไปด้วยล่ะครับ
เดี๋ยวฟื้น ไปบิณฑบาตแหม
ไอ้อสมเอ้ย
เดี๋ยวจะมาเอาขนม
เออเปิดเอียดเฟิร์นยังก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย เอาซูรูตัวนี้ ต่อเลยกัน
หกร้อยเมตรไก่เติบอยู่ดิขึ้นเขาน่ะ อยู่รถพุ่นรองเท้า นี่ยัง เสือ เสือ
อ่ะสวดอิติปิโสในใจไป อิติปิโสไป เออพุทโธ
ฉันเมื่อยหายใจ
อมน้ำปะ
เมื่อยหายใจก็ให้หยุดก่อน
หยุดหายใจก่อน <laughs> ไม่หายใจก็หยุดหายใจก่อน
เป็นยังไงครับ ครั้งแรกของการเดิน ป่าและสูงมาก ในความรู้สึก
หายใจออกปะ
หันใจออกวะ
เขาแถวบ้านบ่ถูกมันนี่
อีหยังของแถวบ้าน
เขาเขายัง
เขาไปบัตร
ไปหอดเนาะเขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง เขากระโดง อยากอยากกินยุ่งอ่ะ <laughs> ทุกอย่าง
ปล่อยออกแน่
เอ้ยกระเตะขาพับ
มาแล้วครับ
หาโกโปร
มาแล้วฮะ ในที่สุด
ฟิวแดงนะครับ
เราก็มาถึงจุดชมวิวผาแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมนะครับผม เกือบตาย เห็นบ่ออกกำลังบ่ออกกำลังกายหลาย
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งนำแน่น่ะ
ใช่
หันหลังเจ้าของไป
นี่นะครับ
ไปยืนอยู่คือเพิ่นดู
จุดชมวิวผาแดง
อย่าไป อย่าออกไปบ่ถ่ายให้ดิ คืนมาแม่ คือบ่แล้วคืนมา ออกมาเอาตัว
ดีนะฮะ นี่นี่ดูวิวนะครับผม นะฮะ ด้านล่าง วู้ อันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะมี ยำหมูยอ
ยำหมูยอ
และตำหู
และ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวเหนียว
อ๋อเราเราเอาใส่ถังไว้เนาะ
แล้วก็ย่างปีกไก่ครับ ผมกำลังจะย่างปีกไก่ กับเตาอเนกประสงค์ อากาศเย็นนะครับวันนี้
เย็นจะเยือกมาก
เย็นแบบเย็นยิ่งกว่าที่เราอยู่ริมโขงเมื่อวาน
หลายเท่าเลย
ลมเหมือนกันแต่ว่ามันเย็นแบบ
มันเย็นจะเยือก
เออ แบบ ไม่รู้แหละ อาจจะแบบว่าเรา อยู่ในป่าแหละครับผม คืนนี้ก็ทุกท่านก็
ยี่สิบสามองศาไหมฟังข่อยว่า
หรือว่าเราไปออกกำลังกายมันก็เลยทำให้เรา
เป็นยังไง เราไปออกกำลังกายเหรอ
เออ เกือบ <laughs> เกือบนอก เหมือนแบบเปิดแอร์เนาะ เปิดแอร์แบบยี่สิบสององศาอย่างเงี้ยเนาะนี่
ฉ่ำมากเลยนะ
เออ อืม เอา
อืมใส่เลยใส่ดีนี่แหละ
ไม่มีน้ำตาล
อืม นี่คือการ apply นะ เราไม่มีน้ำตาลนะครับผม จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใส่น้ำสีดำลงไปฮะ เป็นสูตรของทางร้าน กับยำหมูยอ
โดยการตัดสินใจของเชฟยอดนะครับ
ให้การตัดสินใจของเชฟยอด ผู้ให้คำปรึกษา คือเชฟยอด
สวัสดี ช่วงเช้าๆที่นายูงน้ำโสมนะครับ เมื่อคืนนี่แบบว่า ใครมาเปิด เร่งตู้เย็นนะฮะ โอ้ย ทั้งหนาวทั้งลม นอนที่แจ้งนี่ สั่น นั่นจะ ทำอาหารเช้ากันนะครับ โอ้ย สวัสดี พี่เก่งนะครับ กำลังจะ อุ่นข้าวเย็น สมาชิกเรา ส่วนหนึ่งลุก ไป วิวพอยต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเช้า สถานการณ์ เป็นอย่างไรเดี๋ยว กลับมา ดูกัน อันนี้ก็ ต้องอาศัย ไฟนะครับ เป็นเครื่อง ให้ความอบอุ่นแก่เรา วันนี้ จริงๆก็ใช้ทั้งคืน อย่าลุกหนีจากไฟเด็ดเด็ดขาด
หนาวจนได้ลุกมาดังไฟเนาะ บ่แห้งตอนนี้
แห้งบ่
หมอถึงซะไฟข้อย
ไหนกาแฟกาแฟอยู่ไสวะ
ใจก็สมต้องการนั้น แต่ว่าดงคน โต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 ลมคุมเต่า
หลายแต่อุปกรณ์ครัวนี่นะ อันนั้นก็ลังหนึ่งดิ
หลายแฮง ก็สตีไปเฉลี่ยคนละลังน่ะ พอดีแหละ
อืม
มาหลายคนของมันก็ต้องหลายเป็นธรรมดา
คันบ่มีหยังเลยก็สิยาก ก็สิต้มมาม่ากินอย่างเดียว
แม่น ลำบากโพด
มันก็ มันก็บ่ประทับใจ
เออ ขายทัวร์เนาะ
แสบท้องตั่วล่ะ จั่งว่าหิว
หิวข้าวเหรอ ต้มนมให้กินหน่อย
สวัสดีตอนเช้าสมาชิก
สวัสดีตอนเช้าสมาชิก วันนี้อากาศดีมากเลยเมื่อคืน
นอน
เมื่อคืน
ตื่นดูแรงเมื่อคืนน่ะ
หนาว
ตื่นตื่น
เย็นตีน
มาก
ใช่เขาใส่หัว
อันนี้คือการส่ายข้าวแบบ ไม่มีโบมนะฮะ
อืม ขาดบูมนะ อืมต้มนมให้กินหน่อยนะ มีคนมีคนพาไปไหมหรือว่าเขาไปเอง
เข้าไปเอง
มันแจ้งแล้วตอนเขาไปอะ
เออ
แจ้งยังตีห้าเบิ่งนาฬิกาอยู่
แจ้งแล้ว ทางนอกมันแจ้งแล้ว เราบ่ได้เปิดออกมาเบิ่งซื่อซื่อ
แล้วตุ่มผ้าขาวจั่งซี้เด้อยามกลางคืน กับข้าวจี่ที่ม
โอ๊ยร้อน
ี texture
เก่งพริกร้อน
ไหน
พริกทั้งหมดอย่าเอาเข้ากลางนะ เอาไว้ข้างๆพอ
ยังสิบ่ได้กิน
อืม พริกแม่อันนี้กับพริก พริกดูดู
บุหรี่นี่ชุดดีก็พริกพริกพริก
อืมที่ดำแท้
วาย
โอ้ยเร็วๆเอาออก
ออกเลยออกเลย
เอาไว้ทั้งข้าง ขีบแหมขีบแหม
มันร้อนแหม
เอาออกข้างที่เฮียบอกว่าเอาไว้ข้างข้างโอ้ตก
เอ้ย
ไม่ได้กินหรอก
อันนี้อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ร้อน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 
พริก พริก
ยังบ่สุก
ให้พริก ไว้ข้างข้างขอบขอบเนี่ยมันจะกินได้บ่บัดนี้
กินได้
ใส่ไข่อีก
กินคือเก่าล่ะเอานี่ไปใส่
พริกพริก
เอาโกนมานี่เอากล้วยเอาแจ่วบองยัดเอาน้ำตาลน้ำตาลก้อนแหมสมัยแต่เก่าแหม
เออน้ำอ้อย
แตก
อืมผู้เฒ่ามากมากเลยน้ำอ้อย
เอา
เดินพากันย่างไปน้ำตกติ
อืมอืมแซ่บ
อืมกินเบิดก่อนเพิ่นเลยเรา
บ่สุกลูกใครอ่ะ
เอาไส้มามันนี่
สิบ่ท่าว่าซั่น
ไข่เบิดแล้วบ่
ยัง
คันยังก็เอาใส่โลด
เฮ็ดอีกติ
ใช่ครับ
ขี้มือแซ่บ
โอ้โหแดดอ่ะคุยประแดกดิเรื่อยเขากี้คุยประแดกบองครับ
เบิดเมือง
เอา
โอ้ยข้าวจี่อมยิ้ม
ข้าวจี่อมยิ้มที่อยากกินคือถอดไม้ของจริงแล้วก็เก็บไม้ใหม่
ตกลงใส่ยำยำไปใช่ไหมเมื่อกี้
ซื้อแฟบแนวเป่านั่นน่ะ
เอาบีดบ่ะ
บีบ
มีแนวอยากถาม นักสำรวจเส้นทางนะครับ เป็นจั่งใดครับผม ไปน้ำตก
สวยครับ อากาศดีครับ อากาศเย็นแล้วก็ สภาพภูมิประเทศ สภาพป่าก็สวยอุดมสมบูรณ์ดีครับ แต่ว่าถ้ามาก็แนะนำว่าควรจะมาในตอนปลายฝนต้นหนาวนะครับ เพราะว่าจะได้มีน้ำตก อันนี้มันแห้งไปครับ พลานหินก็งามครับ น่าจะเหมาะแก่การท่องเที่ยวน้ำตก เพราะว่าดูจากรูปถ่ายนะครับ มันสวยมาก
สามร้อยหกสิบองศาเหรอ
มีรูปถ่าย
สามร้อยหกสิบองศา
สวย
สำรวจ
ผู้
ทำนี่ปะ
ครับผม ส่ำนั้นล่ะ ผมบ่ได้ไป ผมก็เลยอยากถามซื่อซื่อดอก
โอ้แล้วก็มีป่าไผ่เยอะมากเลยครับ
เขามีรถขึ้นได้นะ
สวย
รถขึ้นถึงข้างบนสุด
แล้วก็เส้นทาง
ตาดน้อยนะ
ฝั่งน้ำตกนะครับ จะเดินง่ายกว่าฝั่งหน้าผาทางนี้มากเลยครับ
ซึ่งเดินไปถึงหน้าผาเหมือนกันเหรอ
ก็ขึ้นนี่ไง
เดินไปถึงหน้าผาได้เหมือนกัน
ใช่ก็นี่ไงก็อ้อม
อ้อมลง
แต่ระยะมันอาจจะไกลกว่า
ไกลกว่าแต่มันเดินง่ายมากเลย
เป็นทางลับ
ทางราบ
ไม่ท้าทายว่าไม่ไม่เหมาะกับสมาร์ทนะ
มิตรภาพ
ไม่ควรจะเดิน วนทั้งหนึ่งลูปนี่ไง
ลาบก้อย
กำลังสิถามว่าบ้านเนื้อรึมิตรภาพรึโจร
อืมแม่เข็มกะอร่อยเด้
อืม
หกสี่เอียว
อืมของพี่เอาข้าวจากหน่อยเด้อ
อืม อีลีบะ
แล้วแต่แล้วแต่มัก
แล้วแต่มื้อ
ก็เยอะ
อ้า นี่ก็คือมาม่า โอ้ ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่ามาม่าไม่ได้
ไม่มี
นี่ก็คือบะหมี่ ใส่กล้วยด้วยครับครู
ใครหายไปไหนล่ะลูก
โอ้ มีไข่ด้วย
เป็นยางเลย เอาน้ำไหม
น้อง น้องปหนึ่งใส่ผักด้วยนะ
เอาน้ำไหม
เอานะ
ช่วยซอยให้มันเล็กกว่านั้นได้ไหม
มันจะได้เขี่ยง่ายไง
โอ้ เอาน้ำน้อยๆครับครู
ปิดไฟได้แล้วครู เละไปแล้ว
สุดยอดครับครู
สุดยอดอีกแล้ว
นั่งอยู่ว่าเป็นสุข ผู้ใดก็เว้าฮอด
สำหรับน้องปหนึ่ง
เครื่องปรุง พี่ยอด รับตอนนี้บ่ ต้องรับแล้วล่ะ
อย่าถามแม่ให้ยามเพิ่นพระเพิ่น สิเคนก็ให้เคนเลย
ข่อยกำลังสิเพิ่มเสียงเพลงอ่ะมันคือบ่ดังขึ้น มือถือค่ะ เปิด ก็คงเปิดเสียง มันคือบ่ดังขึ้น มือถือเป็นหยัง
อืมเพื่อนเค้นเหรอเด้
เก่งก็ใช้อันนี้เหรอ
อะไร ใช้อะไร
YouTube ท่านฟังฟันฟรานจุกเหรอ
YouTube YouTube
YouTube Premium ไหม
ไม่
มีโฆษณาปกติ
ใช่ ความจริงเราก็ควรจะใช้พรีเมียมเนาะ ต้องสนับสนุนเขาบ้างเนาะ
พี่ใช้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่ใช้แล้ว
ยอดเอาแบบน้ำหรือแบบแห้ง
น้ำก็ได้
เอานักเรียนไม่ใส่ผักเหรอ
คนหนึ่งเขาไปใส่ผักดอก
ปหนึ่งต้องใส่ผักเด้ กินที่ไหนบ่ใส่ผักอ่ะ
กินเก่าครับ
นักเรียน
ตะเขียบล่ะ
ลวกลวกนะ
ตะเขียบเด้
เราไม่มีเครื่องปรุงใช่ไหมแบบนี้เลยใช่ไหม
เอาผัก กินโค้กแต่เช้าเลยเหรอ
แม่น บ่รู้สิกินหยังเนาะ
กัดท้องเลย
อืม บ่มีแข้วดอก
แต่ยำก็หวาน
<laughs> ใส่ยำก็อร่อยนะ
อะไร
โค้ก
โคก
ถ้ามีน้ำตาล
ใหญ่อยู่ดิ
ต้มยำอีหลีบ่เนี่ย กินคือลาบงัวเลย ยอดไปใส่
ห้องน้ำมั้ง
เอาแล้วกินแล้วสิ
ยัง มันห่อนเนาะ
And action.
ทั้งหมดนี้ก็คือส่อหล่อทำVLOG อี พี นี้นะครับ ติดตามเรานะครับ ที่ช่อง YouTube ส่อหล่อStudio นะครับ เราจะไปกันที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมไปกด Subscribe กันนะครับผม อี พี นี้ ไปแล้ว อี พี นี้ไปแล้ว สวัสดีครับ